โอ้โหเสียงดีขึ้นเยอะเลย เสียค่ารักษาสุนัขไปกี่บาทเนี่ย ครับตอนแรกๆก็เล่นไม่ได้เสียงนี้ครับทุกคนมีพัฒนาการหมดในเรื่องของ sound นะครับต้องเล่นขึ้นเวทีบ่อยๆครับแล้วก็ ส่วนมากปัญหาทางบ้านก็จะทะเลาะกับคุณพ่อคุณแม่ในการเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ อีกวิธีนึงก็คือยืมจากครูไปก็ได้นะครับหรือก็ผ่อนแบบนี้ก็ได้นะครับดีๆนะครับ เธอมาลอยในความมืดมน สับสนเสียใจเหลือเกินที่ตัวเองไม่เจ็บเท่า ใจ ไร คนสิ้นหน ทาง ทุกอย่าง จบแค่แล้วเธอพาย อยากไปเรื่องนี้ไปไม่มีคำอธิบายแค่อยากตอกย้ำให้เธอรู้ ว่า คำตอบโดนใจที่เธอต้องการ แท้จริงอยู่ที่เธอ อยากให้ใครเข้ามาเข้าใจ สุดท้ายเพียงเธอ อ้อมกอดโปรดตัวเองเสียบ้าง เดินนานเท่าไร มากมายเท่าไร ที่เธอนั้นมีแต่ให้ แต่นี้ จะหวังพึ่งใครไม่ได้ อีก อยู่แล้วชีวิตดำเนินต่อไป ความรักเก็บเหลือไว้ให้ตัวเอง ชีวิตเธอมีไว้ เพื่อเธอ อาจเป็นเธอคนเดิมเหมือนเก่าขาดเขาเธอคงไม่ตายเปิดตัวเองคงยังไม่ สายความรักยังมีค่า ทุกอย่าง ยังไม่ลบเลือน รักว่าเท่าไร จะเพียงมากไปเพื่อชีวิตของเธอวันหน้า แต่นี้ จะหวัง ใครไม่ได้ แล้วชีวิตต้องเดินต่อไป ความรักเก็บเหลือไว้ให้ตัวเอง ชีวิตเธอมีไว้ เพื่อเธอ ไม่อาจฝากไว้อะไร ไม่มีใครที่จะเธอ โอเค รู้สึกเพลงที่คุยเยอะกลับบ้านได้แล้ว